แบบหนึ่งเลี้ยงง่ายๆเฮ้ย โอ้
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทุกคน
เฮ้ย เสาไฟอ่ะนะ
ก็ ก็ไม่ถูกท่าน ก็คือร่ำรวยร่ำรวยเป็นไข้อย่าจนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ลายบัวบานด้วยนะครับ น้อย
อืมอืม อืม
อ้อมใจด้วยครับทองมานี่เร็ว
บัวมานี่เร็ว
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มานี่เร็ว
ครับผม
บัว บัวขอบคุณครับบัว โอ้แต่เรียกเหมือนเขาซะหน่อย อันนี้ มานี่ขอบคุณครับหน่อย มาพังกอหญ้าเขานะครับ
ว่าจะไปหาไปเล่นด้วยอยู่
เฮ้ย บ่กินเลยจะเข้าไป ถอยลูกถอย อืม เขาจะกินอยู่
สมมติจะเก็บเห็ดบ่ แบน แบนเห็ดเองกินหรือยัง เห็ดกินหรือยังเห็ดอ่ะ
อืม
กินแล้วบ่ ไม่รู้เรื่องเอง วันเก็บเห็ดอยู่กับกองที่ช้างมา เอา มันจริงอ่ะเนาะเราถาม
ไอ้แบนอ่ะนะ
มันเป็น เอ้าเอามากินเรียนเลยมันเป็นเห็ดเห็ดเห็ดฟางเลย
เห็ด โอ้
ที่ช้างมันกินฟางเอามาไม่เจอ
อ๋อเห็ดเห็ดเห็ดฟางนั้นมันเกิดจาก
อ่าเกิดจาก
จากฟาง
ที่สร้างนี่นะ ไปดูนะนนกองกองที่ช้าง
เฮ้ย
วันเมื่อวานเก็บมาได้ตั้งเยอะเลย
ไม่ตัวขาวจังเลยช้างเผือกด้วยป่ะเนี่ย
เอามาหมก
อืมโยโยนนี่ใส่เขาอีก
โอ้ โห
อืมเออ
ช้างเขาไม่ได้จะหันมาเล่นเจ้าของอีกเออ
อืม
อะไรจะขนาดนั้นคุณนี่ เอาแล้วครับทีนี้จะ หันไปเล่นโซ่ทีนึงครับไปมีเพื่อนเล่นเอาเล่นโซ่แล้ว
งาลาย งาลาย
อืม
ภาษาเด็กเลย เด็กขี้ดื้อ
ถ้าผมขี่นี่เขาจะเชื่อผมไหม
เชื่ออยู่
ฮะ
เชื่ออยู่
เชื่อบ่ ผมว่าเขาต้องลองแน่ๆ
อืม ลองประมาณแป๊บหนึ่ง
อืม
อืม อืมอืม
ไม่ไม่ได้เล่นกองชายนานแล้วใช่ไหมบัว
อืม แมนครับ
เอาเลยครับ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม โตมาก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้หรอก อ่ะมันตัวโตแล้วนะ ช่วงนี้อีกปีสองปีสามปีก็ดูอาการไปเรื่อย ช่วงนี้รู้สึกว่า กล้าจับเขานะครับ แล้วก็มีเวลา อืมอืม อืม
นู่นบัวดูบัวทำอะไรดูนู่นนู่น
คันหลังคันหลัง ทำเล่นตลอดนะ คุณตามานะบ่นเอ้ยช้างงาลายหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหักนะงานะ เอาไว้โชว์ให้เขาเหมือนเขาบ้าง อืมอืมอืม อืมอืมเอา เอาเอาเอาอะไรเอาเอา ออกได้ครับเขาเล่นมาตั้งแต่เด็ก เขาจะเอาโซ่ให้มันรูดหลังนะ มาอย่างเงี้ย อืมอืมอืม อืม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  ไม่ยอมหรอกต้องต้องเจ็บอะ ต้องโดนเขาแบบทำ มันต้องมีใครยอมเป็นคนหนึ่งแต่ว่า ทองเขาก็หยอกนั่นแหละ
ไปเลยครับหมาก็เยอะ
แต่เขาเอาจริงขึ้นมานะบัวก็กลัวนะ โอ้โห
โอ้วันนี้นะครับ ได้
เฮ้ยเกาหลัง
ไก่นะครับ
เห็ดฟาง
เมื่อวานกินเอแล้วครับเมื่อวาน
อืม อืม ติดคอ
เดี๋ยวบ้านจะเอากลับบ้านได้ไหมเนาะนี่เนาะ
กลับได้ครับนี่
โอ้น่าน่าจะกลับได้เนาะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปใส่หู้ง่ายเลยนะ
เทงัดเทงัด
อืมแทงงัดหักเปาะ
ได้เคยได้งากระเด็นบัวบานหรือยังครับ
ได้
ได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
แล้ว ได้แล้วชิ้นหนึ่ง
ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ไปแล้ว
เดี๋ยวเสียบแล้วบ่
ครับผม
โอ้
อะไรจะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ
นี่อะไรครับ
ตอนนั้นช่วยช้างตกงานได้เท่าไหร่
ดูตาม
หมื่นห้าหรือเปล่า
แงวแงวแงว
อืม
นี่นะดูฝั่งนี้หน่อย
ดูว่าบทจะไม่ทำเขาก็ไม่ทำนะจำได้นะนี่คือพี่เล็กเนี่ย เฮ้ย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 
อย่านะบัวนะเสานี่มันไม่แข็งเลยรู้ไหมนี่
ครับ สวัสดีครับ
ฟังเลยแล้ว
เต็มโซ่อย่างเดียวนะครับเต็มโซ่อย่างเดียว
เออ
บางทีอาจจะฝากงานกระเด็นไว้แถวนี้ก็ได้
เอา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 
สวัสดีครับคุณแม่
กินอะไร
สวัสดีครับ
เอา หรือว่าจะทำใส่พี่เล็กนะดมก่อนใครวะ
ตกมัน
เราดมกลิ่นแป๊บหนึ่ง พี่เล็ก ขอนเมืองตกมันนี่เข้าใกล้ได้ไหม
ยังไม่เคยตกครับ
นี่ไหม
ครับ
เย้อีลีน่ะ
จริงๆครับยังไม่เคยตกมันครับวันเมืองครับงากระเด็น
เฮ้ยเฮ้ย
มาอยู่ไหนครับ คุณธนวัฒน์งากระเด็นพ่อมหาอยู่ไหมครับก็ว่า อยู่ไหมครับงากระเด็นของพ่อมหาครับ
อะไรครับ ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วครับเปลี่ยนความแล้วใช่ไหมครับโอ้เปลี่ยนเจ้าของแล้วใช่ไหมครับใช่ครับ
เฮ้ยแบนมาแล้วพกมีดมาด้วย
เจ้าของแล้วนะครับ
เอามาทำอะไรแบนมีดอ่ะ
คุณแสงดาว
ตัดหญ้าบ่
มัน
นี่
กระเด็นมา
อยู่บ้านจ้า
ห้าหกครั้งหกชิ้นแล้วครับ
อืม
โอ้เรียบร้อยหมด
แจก แจกจ่ายเขาหมดแล้วครับ
เจ้าของเหลือกี่ชิ้นครับ
เหลืออยู่ชิ้นเดียว
เอาไว้
ใช่บ่
ไม่ได้ขายสักชิ้นนะครับผมไม่ได้ขายสักชิ้นผมให้แจก
เจ้าของเหลืออยู่สองชิ้นสามชิ้นอยู่ในตัวนะ
มันเรื่องปกต
สวัสดีนะครับตอนติอง สวัสดีพี่เล็กคนสุดหล่อก็ได้
บัวกินสะเดาไหมลูก ผักกระเดา
มะม่วงลูกดกดีครับมะม่วงลูกดกดีแต่ว่าหักหมดแล้วครับตอนนี้
บัว
เจอพายุมาหักหมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย
อยู่นิ่งๆอย่าเป็นไรนะฮะ อยู่นิ่งๆก็ไม่ใช่บัว
เหลืออยู่กิ่งสองกิ่ง หนัก
อ๋อ
เฮ้ย
ลูกหรือเปล่าครับลูกดก
หมูแบนอวดอ้างมีมีดเดินทั่วเลยครับดูครับ
นี่ครับบัวบาน
ไหน
โอ้ดูครับ
เอาวะตัด
ตัว
เตรียมพร้อมตลอด
หญ้าวะ ตัดหญ้าวะ
เตรียมพร้อมตลอดเลยครับ
ไม่ได้ไปไอ้
เอาไปทำอะไรนี่มีด
เอาตัดหญ้า
จับ
เอาไว้ทำอะไร เอามัดไว้มันหนักถ่วงน้ำหนักไว้เฉยๆใช่ไหม
สวัสดีครับนายห้อย
อืม
ดีครับพี่เล็ก
ดูบัวบานกินอะไรครับยามีกินนี่กิน
เออว่ากินหญ้าแปลก
เออชอบกินอย่างนั้นบ่
ไม่กินครับไม่กิน
สงสัยอิ่ม
กินกินนะกินเชื่อเชื่อ
สวัสดีนะครับคุณธนวัฒน์สวัสดีนะครับพี่เล็กมีงานกระเด็นของใครมั่งครับ ของผมมีก็ขวัญเมืองนะครับมี หนุ่มเสกนะครับแล้วก็มี แสมสั้นนะครับมีน้ำห้อยนะครับ
มี พายสอนมีไหมครับงากระเด็น
ของนายสวนมีงาอีกครับ
ไง
อ่า
พายสอนมีเยอะครับพายสอนเรื่องงานกระเด็นครับ
เก็บไว้เยอะอยู่ครับเก็บไว้อยู่ไว้สำหรับใช้ตัวเองนะครับ
ดูครับ ดูครับ
นี่สักพักจะมีอีกอันหนึ่งอยู่นี่
สวัสดี
สัก
เอาเลย
นะคร
พักนี่
ของใครจะกระเด็นลอง
ับ บัวไม่
เออ
ดูครับ
กลัวพี่เล็กแล้วใช่ครับตอนนี้บัวเขาไม่กลัวแล้วครับเขาเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
เฮ้ยเย่เย่
แต่ถ้ามาอยู่ในซุ้มก็ไม่แน่นะครับ
นี่
นี่เป็นการทำยุทธหัตถีนะครับคือการฝึกไว้นะครับ
ดูครับ
เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
เปี้ยตับเปี้ยตับ
ระวังถ้าถ้างาบัวกระเด็นนี่คุณให้ผมไหมเพราะว่าในในฐานะของของ มานี่ผมก็เอาเอาเด็กๆสู้เถียงผมมาได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หมูแบนจัดการแทนหน่อยเดี๋ยว
เออ
นู่น
เฮ้ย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 
เดี๋ยวดื้อเด้อครับ
ถอยถอยถอย
ครับผมครับผม
หมูแบนจัดการแทนตาหน่อย
อืม เจ๋
สวัสดีนะครับท่านบัว
เออ
เจ๋
บาน
ฮึบ
กอดไว้แล้วกอดงาเข้าไว้แล้ว
ที่มาอยู่
ไอ
อย่างงี้
คุณสมโมสวัสดีครับ
้ ไอ้
อืม
ไอ้
มันก็ไม่ได้หักง่ายขนาดนั้นครับแต่ว่า
งาป้อมหาหัก
ทองจับจับปลายงางาบัวหักสักหน่อยที่พ่อ
อยู่ไกลๆกัน เออไอ้
เออได้ยินเสียงโอ้โอ้
จะไปห้อยคอหน่อย
<laughs>
ถ้ากระเด็นตรงนี้ก็เป็นของเจ้าของบ้านนะครับ
เออเออ
ใช่ครับเป็นที่ของใครคนนั้นแหละครับว่า
ครับสวัสดี
เออ
ขอให้กับเจ้าที่เจ้าทางครับ
ครับพี่เล็กจัดการบัวบานหน่อยค่ะอ๋อ
เยอะ ต้องมีเส้นด้วยดิ
บัวบาน
เอาเอา
จัดการไม่ได้นะครับบัวบานเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้บัวบานเอ้ยเดี๋ยว
เออ
โอ้
พ่อมาหา
อืม ทรงคือเนาะ
ทีเข้าให้หรอกเขาว่าพ่อมหาไม่เป็นไรพ่อมหาใจดีครับ
อืม อีกประมาณ
เออ
เออ
หลายปีนี่จะไขว้กันไหมนี่
อุ้ยเออ
หักสนอหักสนองาทองคำหักสนอ
โอ้บัวเอ้ย เอาเอาเจอเขากดกดงวงมาแล้วเอา
งา
เอาเอา
เอาเอา
ทองคำหักสนอ
เอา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 
เอา เอาเอ้ยเอาเออ
เอาเอาหนีบงวงมาแล้วเอาเอาเยอะ
เอสวัสดีนะคร
เออั
บสวัสดีครับ
เอามาคิดดื้อ
เสือมาหาพ่อ
เออ
เออ
มาหา
ผมกลัวได้อยู่วันนี้
หาพ่อตาแหละครับ
เออ
นะถ้าว่าอีกหน่อยนี่ผมว่าผมจะได้งากระเด็นอยู่นี่
ใช่ครับ สวัสดีครับคุณพงษ์วัฒน์นะครับบอกควานเสือเอาบัวไปผูกไว้ที่ซุ้มพี่เล็กเลยครับโอ้
มาดู พี่เล็กพี่เล็ก
เออ
ผมว่ากลัวได้อยากกลัวจะได้งาดูดูปลาดูดูดูหน้าตาดูหน้าเจ้าของครับจืดลงแล้วจืดเปลี่ยนสีเลยครับนี่
ดูหน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อ๋อ
มันมันหักง่ายๆหรอกนี่
อ๋อ
อ่
ดูไปแล้วนี่
อ๋อตายแล้วครับตาย
า
ไม่
ถ้าโดน
แล้วนะครับ
หักง่ายๆนะครับนี่
แบบ
โอ้
นี่ก็ไม่แน่ครับเออ
เออนี่
ยังไงไลฟ์เราก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับยังไงก็
เออเออ เออ
บัวเอาทุกรูปแบบครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอ
ใครไม่ได้จับงา
ยังไงก็ฝากกดไลค์
อไม่หักหรอกนะครับ
ลิงจับนู่นนี่
กดด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ถ้าแบบไม่ ถูกแก้จริงๆนี่
อี
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลัง
อืม
ผมเสียวเหลือเกินครับ
ใจนะครับ
อืม
เออ
สวัสดีคร
อืมั
บ
ผมกลัวทองคำหักมากเลยนะตอนนี้
นะ เฮ้ย
เพราะว่าปลายทองคำเริ่มบางแล้วใช่ไหมนั่นนะ
บางเลยนะ
อืม
บางจริงอยู่เรื่องบางนะแต่ว่ามันอ้าวมันจะบางไงแต่ว่ามันก็หนากว่า
บางแล้ว นั่น เออ หนาหนากว่าไอ้บัวนะ
เออ
อันนี้
อันนี้กำลังสำหรับพอดามมีดพอดีครับ
เออ เฮ้ยคิดดื้อ เดี๋ยวไปเดินเล่นต่อนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ว่าจะ
จะไปไหนต่อครับวันนี้
ไปบ้านน้องพลอยแล้วก็กลับซุ้มครับ
อ๋อ
เมื่อวานตอนค่ำๆเดิน เดินผ่านสงกรานต์ ลูกหินตับใส่นี่เลย ดีนั่นเป็นไอ้ ไหลสดอยู่ไหม
เออ
ไหลมืดๆเนาะดังตับใส่หนีเลย เป็นไอ้ดินเร็วๆไหม
อ๋อ
ถ้าเป็นดินแข็งๆล้มแล้วดิ
เออครับว่าติดก้อนหินกับพ่อแล้วตัว
แม่นเลยครับแต่ดีฝนตกดงสวยไป ไปกลับบ้านกลับบ้าน สวัสดีครับ
ยายบัว
เอ้ยเสายังเล็กอยู่จ้ะ